It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 555 กับผม อาร์มสุพิชัยคณะช่างครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตั้งแต่ EP ที่ 1 ที่เป็นการเริ่มต้นพอดแคสต์ของ A Cup of Culture จนมาวันนี้ EP ที่ 555 แล้วครับ ซึ่งเท่ากับว่าเราได้คุยกันถึงเรื่องแง่มุมของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยไปถึง 555 แง่มุมแล้วนะครับ ซึ่งใน EP นี้ผมก็อยากจะมาคุยเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่เกี่ยวกับคำว่า accountability ครับ ต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาคำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆเลยก็คือ จะทำอย่างไรให้คนในทีมเนี่ยมี accountability และอีกคำถามหนึ่งก็ได้ยินไม่น้อยไปกว่ากันเลยก็คือ เอ๊ะ ทำไมคนในทีมไม่มี responsibility เลย ผมเชื่อว่าทั้งสองคำนี้เป็นคำที่เราเนี่ยหยิบมาใช้บ่อยๆเลย เวลาที่เราจะพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบ แต่ในความเป็นจริงนะครับสองคำนี้มีความหมายค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่หน่อยครับ ซึ่งเป็นความแตกต่างที่อาจจะส่งผลต่อการกำหนดวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็การปฏิบัติงานของคนในทีมงานเราด้วยครับ อันดับแรกนะครับ ต้องเข้าใจก่อนครับว่า responsibility เนี่ยต่างจาก accountability อย่างไรนะฮะ ผมขออ้างอิงข้อมูลนะครับจากพจนานุกรมชื่อดัง Merriam-Webster นะครับก็ให้ความหมายของสองคำนี้เนี่ยโดยสรุปเลยก็คือ responsibility เนี่ยเท่ากับความรับผิดชอบ ส่วน accountability เนี่ยเท่ากับภาระรับผิดชอบครับ เดี๋ยวผมจะขยายความเข้าไปอีกนิดนึงนะครับว่ามันมีรายละเอียดข้างในอย่างไร responsibility หรือความรับผิดชอบเนี่ยก็คือการรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ตามตำแหน่งงานที่เราได้รับมอบหมายมาครับ โดยจะเป็นการโฟกัสไปที่การทำงานนั้นๆเนี่ยให้สำเร็จลุล่วง ตามเวลา ตามเงื่อนไขถูกต้องที่ได้กำหนดกันไว้ฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับว่าองค์กรหนึ่งๆเนี่ยมีแผนกที่เป็นแผนกซ่อมบำรุงอยู่ พนักงานที่อยู่ในแผนกซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะต้องคอยตรวจเช็คเครื่องจักรอยู่ทุกสัปดาห์ทุกเดือน คอยรายงานความปลอดภัยแล้วก็ดูแลเครื่องให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ แบบนี้ครับเรียกว่าความรับผิดชอบ อีกคำหนึ่งนะครับ accountability ภาระรับผิดชอบ ก็คือความรับผิดและรับชอบในผลของการกระทำและก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ อีกทั้งยังยอมเขาเรียกว่าไงโปร่งใสในการที่จะให้คำอธิบาย ชี้แจง หรือมีการตรวจสอบครับผม ยกตัวอย่างเช่นเดิมนะครับ องค์กรที่มีฝ่ายซ่อมบำรุงเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะฮะ หากเครื่องจักรมีการติดขัดหรือเสียหายขึ้นมาเนี่ย พนักงานก็จะพร้อมที่จะรับผิดชอบ ให้การอธิบายชี้แจง เปิดให้มีการตรวจสอบ ไม่ว่าผลจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ พนักงานก็พร้อมจะรับผิดชอบต่อผลของการกระทำและก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ ฟังมาแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าคำว่า accountability ภาระรับผิดชอบเนี่ย มันมีขอบข่ายของความหมายเนี่ยกว้างกว่าคำว่า responsibility ฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็อาจจะนึกตั้งคำถามในใจว่า เอ๊ะ แล้วหากเราต้องการจะส่งเสริมให้คนในทีมของเราเนี่ยมี accountability ให้เกิดขึ้น ให้เขามีความรู้สึกเป็นเจ้าของในงานนั้นๆเนี่ย จะทำอย่างไรได้ล่ะ บทความชิ้นหนึ่งของคุณโทรเบนลิกนะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการวางกลยุทธ์องค์กรเนี่ย เขากล่าวว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งจะช่วยให้ผู้คนในองค์กรเนี่ยเข้มแข็งไปด้วย พวกเขาจะตระหนักถึงความสามารถของตนเอง ชัดเจนในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับ หรือก็คือชัดเจนใน responsibility เนี่ยแหละครับ และสุดท้ายพวกเขายังพร้อมรับผิดชอบต่อผลของการกระทำและก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็คือมีทั้ง responsibility และก็มีทั้ง accountability ด้วย ซึ่งคุณโทเบลิกเนี่ยเขาก็ได้แนะนำ simple model นะครับ ที่เราจะสามารถช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการมีภาระรับผิดชอบ ช่วยทำให้คนในทีมเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของในงาน Simple Model มีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ ตัวที่ 1 ครับ S Set Expectations ขั้นตอนแรกเลยก็คือ คุณต้องชัดเจนครับว่าเป้าหมายและความคาดหวังขององค์กรที่มีต่อพนักงานคืออะไร คุณโทเบนลิกเนี่ยเขาย้ำมากเลยนะครับว่าพนักงานจำเป็นต้องรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกคาดหวังอะไร ก่อนที่พวกเขาจะไปรับผิดชอบ หรือทำสิ่งต่างๆ อย่างที่องค์กรต้องการได้ ตัวที่ 2 I invite commitment เพียงแค่พนักงานรู้ว่าตัวพวกเขาเนี่ยต้องทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณโทเบลิกเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือ หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายและความคาดหวังไปแล้วเนี่ยองค์กรจำเป็นต้องชี้ให้พนักงานเข้าใจ 2 ข้อนี้ด้วยครับ ข้อที่ 1 สิ่งที่จะทำนี้ทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเขา ข้อที่ 2 เป้าหมายนี้ที่เราจะช่วยกันขับเคลื่อนไปเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อองค์กร ดังนั้นเมื่อพนักงานเข้าใจเป้าหมายและความคาดหวังแล้ว เข้าใจแล้วว่ามันจะส่งผลดีอย่างไรต่อตัวเขา และจะส่งผลอย่างไรต่อองค์กร ก็มีแนวโน้มครับที่พนักงานจะยินดีทำและก็รู้สึกมีความเป็นเจ้าของในงานเพิ่มมากขึ้นครับ ตัวที่ 3 M measure progress ข้อมูลเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้าง accountability ครับ ดังนั้นการวัดและประเมินผลการดำเนินงานอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้พนักงานเห็นว่าตนเองอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลจากเป้าหมายและความคาดหวังที่องค์กรกำหนดไว้ครับ ตัวที่ 4 P provide feedback การให้ feedback มันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วตรงๆนะครับ แต่ผมว่าการ feedback มันดีตรงที่ว่ามันช่วยเปิดประตูในการพูดคุย ในการอภิปราย ในการหาวิธีปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผลงานให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีมากเลยครับ ที่องค์กรจะได้ใช้ช่องทางนี้ให้ feedback กับพนักงาน แล้วก็ดีอีกเช่นกันครับ ที่พนักงานอาจจะถือโอกาสนี้ให้ feedback กับองค์กรได้ด้วย แต่ผมมีดอกจานนิดนึงนะครับ ว่าการให้ feedback ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ย เราจะโฟกัสไปที่พฤติกรรมที่สามารถสังเกตได้ วัดผลได้ มีหลักฐานเชิงประจักษ์มากกว่าการให้ feedback ในเชิงของนามธรรม ความรู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ ดังนั้น provide feedback เป็นขั้นตอนหนึ่งครับที่ช่วยสร้าง accountability ตัวที่ 5 L link to consequences แน่นอนครับว่าแรงจูงใจที่มาจากภายในตัวของพนักงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยแรงจูงใจจากภายนอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยกระตุ้นให้พนักงานกลับมามีแรงฮึดเพิ่มมากขึ้นได้อีกนะครับ ดังนั้นผมว่าข้อนี้มันจึงเป็นเหมือนเป็นแรงจูงใจเล็กๆที่องค์กรเนี่ยสามารถจัดแรงจูงใจภายนอกเสริมเข้าไปด้วยได้ระหว่างทางอย่างเช่นการให้รางวัลคำชม การยกย่อง หรือแม้กระทั่งการมีมื้ออาหารพิเศษเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง แบบนี้ก็เสริมกำลังใจได้ดีเหมือนกันครับ ตัวสุดท้ายละครับ ตัวที่ 6 ครับ ตัว E evaluate effectiveness ครับ ก็คือการที่เราเนี่ยกลับมาทบทวน วิธีการ กระบวนการหรือขั้นตอนต่างๆของการทำงานอยู่เสมอ ครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ SIMPLE Model ก็ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า SIMPLE Model เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็จำเป็นเลยนะฮะที่ผู้นำต้องเริ่มต้นด้วยการระบุเป้าหมายและก็ความคาดหวังให้ชัดเจนก่อนครับ จากนั้นชี้ให้เขาเห็นครับว่าทำไปแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเขา เกิดประโยชน์อะไรต่อองค์กร ซึ่งก็ควรมีขั้นตอนติดตามวัดผล การให้ feedback การกระตุ้นแรงจูงใจเล็กๆน้อยๆ และก็การทบทวนขั้นตอนกระบวนการอยู่เสมอครับ ในบทสรุปช่วงท้ายนี้นะครับ เป็นไปได้ครับว่าเหตุที่พนักงานเนี่ยขาดความรู้สึกเป็นเจ้าของในงานเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเขาเนี่ยไม่เข้าใจบทบาทของตนเองต่อองค์กรก็ได้นะครับ ว่าตนเองมีส่วนช่วยในความสำเร็จขององค์กรอย่างไร หรือองค์กรมีเป้าหมายหรือความคาดหวังอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรและก็ผู้นำครับ ที่จะต้องชี้แจงอธิบายและก็สื่อสารเรื่องนี้ให้พนักงานเกิดความเข้าใจ พร้อมด้วยหัวหน้างานก็จะต้องช่วยกันส่งเสริมให้เกิด accountability ให้เกิดขึ้นในองค์กรด้วยเช่นกันครับ คุยกันไประยะใหญ่เลยนะครับ กาแฟหมดแก้วพอดีฮะ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรยังไงเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.